สวัสดีครับ จากคลิปการสอนคราวที่แล้วนะครับ สอนเรื่องการทำ PowerPoint อย่างไร ให้แสดงคะแนนสอบได้ ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อยอดจากคลิปเดิมนะครับ โดยการ Login ชื่อผู้สอบด้วย แล้วก็ให้แสดงชื่อ และก็แสดงคะแนนในตอนท้ายนะครับ ว่าทำอย่างไร นะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากไปที่เมนูมุมมอง แล้วก็เลือกต้นแบบสไลด์นะครับ จากนั้นนะครับ เราเคยทำสไลด์ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการปรับเพิ่มเติมเล็กน้อยก็คือเลื่อนปุ่มนี้ลงมา เลื่อนปุ่มแสดงคะแนนลงมานะครับ ปรับตัวนี้ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ แล้วเราจะสร้างนะครับชื่อ ให้แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ โดยไปที่เมนูนักพัฒนา แล้วก็เลือกป้ายชื่อ นะครับ ตรงนี้เราจะให้แสดงชื่อผู้เข้าสอบนะครับ เป็น label นะฮะ แล้ว คลิกที่คุณสมบัตินะครับ ตรง label หนึ่งเนี่ยคุณสมบัติ จากนั้นก็ปรับตัวอักษรนะครับ ทาโฮมา เอาตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวหนา ครับ ตกลง เปลี่ยนสีหน่อยตัวอักษรนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ จัดกึ่งกลางก็ Text Align Center นะครับ โอเค นี่คือในส่วนของหน้าแบบทดสอบนะครับ จะให้ชื่อปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็เราจะไปทำหน้า Login นะครับ ผมก็จะ Copy ตรงนี้นะ Ctrl C นะครับ มาที่สไลด์ ถัดมาเลยนะครับ ลบแล้วก็ Ctrl V นะฮะ หน้านี้นะครับจะเป็นการทำหน้า Login นะครับ ให้ ลงชื่อ เข้า สอบนะครับ เป็นหน้าลงชื่อเข้าสอบ ในหน้าลงชื่อเข้าสอบก็จะมีอยู่2 Object ก็คือนะครับ กล่อง สำหรับลงชื่อนะครับ คลิกตรงนี้ เป็น text box นะฮะเป็น text box สำหรับลงชื่อกับ ปุ่มนะครับ สำหรับ Login โอเค มี 2 อย่างนะครับ คลิกขวาที่ Command Button นะครับ เพื่อแก้ไขข้อความวัตถุ edit นะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นคำว่า ตกลงก็ได้นะครับ ง่ายดีนะฮะตกลง ทีนี้เราก็จะมากำหนด name หรือกำหนดชื่อให้กับ Object ทั้งสองเนี้ย นะครับ วิธีการไปที่คุณสมบัตินะครับ ในกล่องรับชื่อนี้นะเราก็จะแก้เป็นจาก text box 1 เป็นอะไรครับ T Txt name นะครับ ส่วนปุ่มนะครับ ตรงนี้เราก็จะแก้จาก command button 1 เป็น btn login นะครับเรียบร้อย เมื่อแก้ไข 2 อย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะออกจากหน้านี้นะครับ ไปที่มุมมองปกตินะมุมมองปกติ สังเกตว่าสไลด์สุดท้ายเราเนี้ยจะเห็นแล้วนะครับ ที่แสดงชื่อหรือ label นะครับ ส่วนสไลด์ที่1นะครับ เราจะทำการแทรกสไลด์ที่ 2 ลงตรงนี้นะครับ ให้ login ก่อนที่จะเข้าไปสอบนะครับ ไปที่สไลด์ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกสไลด์เนี้ย เมื่อเตรียมสไลด์แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปโค้ดคำสั่งกันเลย Alternate F11 หรือคลิกที่เมนูนักพัฒนานะฮะมาที่ Visual Basic นะครับ สไลด์ Layout 14 นะครับ ก็คือสไลด์ Layout ที่เราทำแบบทดสอบไว้แล้วคราวที่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสไลด์ Layout 15 ซึ่งเราทำเป็นหน้า Login นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็จะให้ก๊อปโค้ดที่ทำคราวที่แล้วเรื่อง Login Ctrl C Ctrl V มาวางได้เลยนะครับ แล้วก็แก้ไขแค่บรรทัดเดียวนะครับ คือบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดที่จะไปให้โชว์ชื่อนะครับผมจะลบออกนะฮะ ก็จะแก้เป็นนะครับ slide layout นะฮะสไลด์พิมพ์สัก 2-3 ตัวแล้วก็ Control Space Bar นะครับ Control Space Bar ก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เลือก แล้วก็เลือก slide layout 14 นะครับ Control แช่ไว้กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์ข้อความลงไป แล้วก็ dot นะครับ label 1นะครับ Control Enter ก็จะพิมพ์ให้อัตโนมัตินะครับ บรรทัดนี้ก็จะเป็น slide layout 14 dot label 1 dot caption เท่ากับ username เพราะว่าใน slide layout 14 ของเรานั้นเราจะมีป้ายชื่อนะครับ แสดงชื่อคนที่ล็อกอินเข้ามานะครับ แค่นี้ครับ จากนั้นเราก็กลับไปที่สไลด์หน้าปกติของเรา คลิกสไลด์ที่ 1 เพื่อทดสอบแบบทดสอบของเรานะครับเริ่มทดสอบลงชื่อเข้าสอบ ถ้าไม่พิมพ์อะไรเลย คลิกดูซิตกลงก็จะฟ้องนะครับ input your name ใส่ชื่อก่อนสอบนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะกดปุ่มตกลงนะครับ ก็จะเข้าสู่ข้อที่1นะคำตอบถูก ถูก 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 ถูกนะก็จะแสดงชื่อผู้เข้าสอบนะครับว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ ลองสอบใหม่นะครับเริ่มสอบสมมติว่าเปลี่ยนชื่อคนสอบก็แล้วกันสมชายนะครับเข้าสอบ กดปุ่มตกลง ถูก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 ผิดสักข้อหนึ่งก็ได้ได้4คะแนนสมชายได้4คะแนนเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวไปลองฝึกกันดูนะครับ